เกินไปมุ้ยคือแบบแรงเกินอะตอนเนี้ยหยุดไม่อยู่แล้วไอ้ก็หยุดไม่อยู่แล้วเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราโดนล้วง ขวาละ
ไอ้สัส เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
เอาละนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมที่วาย Channel อีกเช่นเคยนะฮะใช่แล้วนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมของ ROV กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมาสุ่ม skin Tel'annas กันนะครับผม Dimension Breaker กันนั่นเองวันนี้เราเตรียมคูปองมาทั้งหมด 3,915 คูปองฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ มันต้องได้แหละเตรียมมาเยอะขนาดนี้ก็คงจะไม่ดวงซวยไม่ได้หรอกเนาะทุกคนโอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมโอเคสำหรับใครที่พร้อมที่จะรับชมการสุ่มแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าโอเคนะครับผมเราจะสุ่มแบบไม่กด boost นะครับผมย้ำว่าไม่กด boost เลยนะครับ rate มันจะอยู่ประมาณ18ครั้งนะไม่เกิน18ครั้งนะเริ่มได้รอบที่1ฮะโอเค125คูปองฮะจัดไป แน่นอนครับรอบแรกไม่ออกโอเครอบที่2ฮะ ไปกันเลยยังไม่ออกครับ2ครั้งฮะรอบที่3ฮะ ยังไม่ออกครับรอบที่4ครับยังฮะรอบที่5ฮะยังไม่ออกครับผมรอบที่6ครับ เราได้ลูกแก้วมานะครับผม10ลูกเราเป็น skin ยอนหมดเลยแล้วกันรอบที่7ฮะ ยังไม่ได้ครับผมรอบที่8ฮะ ยังไม่มาครับรอบที่9ครับ ยังฮะรอบที่10 10ครั้งแล้วนะ11ฮะยังไม่มาครับผม12ฮะยังครับเอามาแรกในครั้งก่อนดีกว่า13ฮะ ยังครับ14ฮะยังไม่ออกครับ15โอ้โหยังไม่ออกเฮ้ยว่าไปแล้ว16ฮะ17อันนี้จริงมันต้องสูงไม่เกิน18 18ฮะ เฮ้ยเกินว่ะ rate มันจะอยู่ประมาณ18ครั้งนะไม่เกิน18ครั้งนะเฮ้ยเกินว่ะเฮ้ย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 ไม่เอานะ ผ่านแล้วทุกคนบอกว่าการสุ่มรอบนี้มีความเสี่ยงฮะโอ้โห ยังไม่ออกฮะมีความแบบมีความกลิ่นเกลือมาแล้วฮะเฮ้ยมันจะหมดเยอะเกินอ่ะมาเถอะเทวนาท มาแล้วฮะโอ้โหพี่เสียงดังไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะอยู่ข้างห้องด่าพ่อเอาเฮ้ยเราโอ้โหเดี๋ยวพี่คำนวณให้แป๊บนึงว่าพี่หมดคูปองไปเท่าไหร่พี่หมดไป 2,900 ฮะเฮ้ยเกินไปมุ้ยแต่ไม่ได้ skin ยอนฮะไม่เป็นไรนะครับผมโอเคตอนนี้เรามีแมว112ฮะสามารถแลกอะไรได้บ้างเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยว112เฮ้ย113เราก็แลกยอนได้แล้วนี่หว่างั้นสุ่มเล่นๆอีกสัก29ได้แมวปะได้แมวโอเคเราได้ skin ยอนมาด้วยนะครับผมโอเคงั้นแลกยอนมา โอเคฮะนี่เลยนะครับผม skin Tel'annas dimension breaker แล้วก็ผม2,900ฮะโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ทุกคนคิดว่าพี่หมดเยอะปะ พี่ว่าพี่หมดเยอะอยู่นะ2,900เนี่ยคนอื่นน่าจะดวงดีแบบได้แบบ2,400 2,500อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็ไม่หมด 3,000 บวกอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้ดูสัก1เกมกันนะครับผมว่า Tel'Annas ในซีซั่นที่ 22 นะครับผมว่า Tel'Annas จะยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะฮะเราก็เข้ามาสู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โมเดลเทลนะฮะก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมอันนี้เราไม่ได้ปรับภาพเต็มนี่หว่างั้นไม่เป็นไร <laughs> งั้นไม่เป็นไรอันนี้เล่นโหมดธรรมดานะครับผมมาเล่นธรรมดากันก่อนนะฮะจะเวทหรอ จะเวทหรอได้หรอ ไม่ไหวนะ เรามาเอาคลิปกลางหน่อยดีกว่า <laughs> ขอคลิปกลางหน่อยละกันเฮ้ยมอทอด ไม่นะ flicker ยิงฮะจังหวะนี้ได้ first blood มาแล้วยังไง ช่วยหน่อยดีมอทอดนั่นล่ะสวยงาม บอกเลย skin ใหม่เฟี้ยวฟ้าว skin ก็แพงไม่แรงได้ไงนี่คำนี้ต้องมาบอกเลยลืมบอกส่วน item rune พลังแฝงนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะฮะ skin เทลน่ารักเกินเรามาดูท่า warp กันก่อนดีกว่านะฮะนี่เป็นไง เฮ้ยมีไลโอโทมาด้วยจะไม่กลับไม่กลับเปล่าเปล่าเปล่า เอาเปล่าพี่พร้อมบวกนะน้อง เฮ้ยมันก็ไปเร็วเกินอ่ะเฮ้ยแล้วมึงพากมาอะไรทางนี้เนี่ยเฮ้ยแต่ได้อยู่นะสวยงาม ulti อย่างสวยเลยฮะโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้ assist ฮะเฮ้ยซาต้ามาเฮ้ยตามันจะแย่งนก ค้างได้ปะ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  มาอยู่มาอยู่เนี่ยตายตายตายพี่บอกเลยตายตายนี่ เราต้องหาแบบจังหวะดีๆในการเล่นนะครับผม ฮึบ ulti ลัดไม่ได้ฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วเจ้าถิ่นมาได้ป้อมได้ป้อมนี่ได้คนต่อด้วย คีร่าตุยฮะ ว่าไงเอลสู แรงอยู่นะ ก็แรงอยู่นะก็แรงอยู่นะแต่ระยะพี่ไกลกว่าโทษทีนะน้องป่าเราอยากได้ buff แดงอะเราขอได้ป่ะป่าบอกกูไม่ให้มึงไปไกลเลยเดินทางสายกลางอันตรายนะครับผมแนะนำว่าถ้าไม่มี roam นะอย่าเดินทางสายกลางนะครับ เปิดจุดเปิดจุดนี่แน่นี่แน่ หนูอริสจะไปไหนล่ะจ้าแม่สาวน้อย flicker ตามเลยฮะจังหวะนี้ เฮ้ยไม่ตายโอ้โหอลิสมีฮิวอ่ะเฮ้ยชิบหายแล้ว คีร่าโดดไม่ถึงฮะ อย่างนี้ก็สวยสิครับผมเฮ้ยดูคลิปดิ คลิปน่ารักตะมุตะมิเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายอย่างนี้ไม่ตายตอนนี้เรารอได้สลิสติงก่อนนะครับผมซึ่งอัปเดตมาใหม่มันมี item เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมเป็น item ที่เจาะเกาะนะก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับผมแต่คุ้มนะอยู่ไหนนี่ไงเหมาะสำหรับ carry ด้วยนะค่อยเอ้ยเอาเลยเหรอโมทอสเป็นไปเปล่า โมทอสนายเฟี้ยวเกินอ่ะ <laughs> เอานายเปิดเราก็ตามมาเอาดิโอ้โหเกินไปมุ้ยคือแบบแรงเกินอ่ะตอนเนี้ยหยุดไม่อยู่แล้วใครก็หยุดไม่อยู่แล้วเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราโดนล้วง ขวาละ
ไอ้สัส เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
เอ้ยไม่ตายหรอกถ้าจะลุมพี่ก็ต้องมาสัก 4-5 ตัวนะไอ้น้องเราได้ไอเทมใหม่มาแล้วนะครับผมต่อไปเราจะขึ้นเป็นดูดเลือดนะฮะป้อมบนเป็นของเราแล้วสินะ ฝั่งเรามี carry 2ตัวด้วยนะไฮยาเตะ offlane เป็นไงล่ะโคตร Amazing ป้อมกลางได้นะครับแต่ต้องการแบบว่า คนคุ้มกันหน่อย เฮิบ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  อันเนี้ยอย่าโอ้โหลองตีเบ้าไปหนึ่งทีฮะตีวืดโชว์ไปหนึ่งที เฮิบโอ้ยตีโดน2ตัวเลยฮะ โดนกีฬาตะปบเฮ้ยอย่างนี้ เฮ้ยไม่ตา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 ยสตาร์บินไปทางนู้นเกือบไปแล้วเขาจะเล่นอยู่ข้างล่างกันนะครับเราไปช่วยดีไหมฮายาเตะบอกคนเดียวก็พอคนเดียวก็พอไม่ต้องมา เฮิบเฮิบเฮิบอย่าอย่าอย่าเรามี flicker นะอย่านะ เฮิบเฮิบเฮิบซอยป้อมไปฮะจังหวะนี้เฮ้ยป้อมอีกนิดเดียวเองเฮ้ยฮายาเตะวัดคิวเลยเหรอ แต่เราไม่ให้ mega kill นายหรอกโอ้โห มันได้ mega kill เฉยเลยอะเฮ้ยเกินไปมุ้ย เฮ้ยฮายาเตะนายเกินไปมุ้ยอะ <laughs> โอเคเลยครับผมก็ขออนุญาตจบเลยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นการไม่ทรมานฝั่งตรงข้ามนะครับโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 โดนซูมตายเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วดูเลือดเสียกดไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเลือดป้อมมันเหลือแค่นิดเดียวเองนะเฮ้ยเฮ้ยคลิปตีบ้านแล้วติมี่ตี ตอนนี้ต้องคลิป MVP ฮะแม่ เฮ้ยเดี๋ยวโมทอสมาได้ MVP ได้ไงอ่ะฮะเอ้าแล้วทำไมเราไม่ได้ MVP วะงงเลยโอเคนะครับผมสำหรับสกอร์เกมนี้ก็ฆ่าไป11ตาย0แล้วก็ assist ไป7นะฮะเฮ้ยดูดิคะแนนเท่าโมทอสเลยอ่ะ 10.0 เอ้ยไม่ใช่ 10.6 เท่ากันเลยอ่ะกับโมทอสอ่ะแต่โมทอสมาได้ MVP อ่ะงงเลยโอเคนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะโอเคนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันไว้รอติดตามชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
The Fun Factory.
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าว กับข้าวครับกับข้าว